จ้ะมาเลยจ้ะพร้อมจ้ะ
เสียงจากผู้ใหญ่บ้าน
บุ้ยมันคือทาลิปกัน เบนขอด้วยหน่อย คืออยากลองผลิตภัณฑ์ค่ะอันดับแรกแล้วก็รู้สึกว่ามันล่อตาล่อใจมากเลย <laughs> ของรางวัลใช่ไหมคะล่อตาล่อใจก็เลยอยากได้ของรางวัลเพื่อที่จะเอาไปให้ครอบครัวหรือว่าที่บ้านหรือเพื่อนใกล้ชิดได้ลองใช้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงอยากเข้าร่วมกิจกรรมนี้ทีนี้ความประทับใจต่อสินค้าใช่ไหมคะก็คือชอบทั้งสี่อันเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าทำแล้วหน้าก็คือสะอาดขึ้นจากแต่ก่อนปกติจะเป็นคนใช้แค่สบู่ล้างหน้าก็สบู่แบบสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันกัดหน้าด้วย <laughs> ใช่ก็เลยพอมาใช้ใช่ไหมรู้สึกชอบทุกตัวแต่ว่าชอบเป็นพิเศษก็คือ peeling gel มันเป็นการสครับผิวที่แบบนุ่มนวลที่สุดเท่าที่เคยลองอันอื่นมา ประทับใจสินค้าประทับใจความคิดของประธาน เรารู้สึกว่าประธานเป็นคนที่น่านับถือมาก <laughs> อยากที่จะค่อยๆเรียนรู้ไปรู้สึกว่าน่าสนใจเท่าที่ฟังเนาะก็ประธานก็พูดดีมากอะไรเงี้ยอยากเข้ามาเรียนรู้กับแกเพิ่มขึ้น วิดีโอที่ได้ชมระหว่างที่เข้าทำกิจกรรมใช่ไหมคะหนึ่งก็คือเป็นคู่แม่ลูกค่ะที่คุณแม่ทำก่อนแล้วก็คุณลูกมาทำตามอะไรเงี้ยคุณลูกใช่ไหมมีความคิดที่แบบคิดบวกค่ะส่งข้อความหาเพื่อนหรือว่าหาคนสนิทแต่ว่าไม่ไม่มีการตอบรับกลับมาอะไรเงี้ยแต่เขาก็ส่งส่งไปเรื่อยๆเป็นการว่าฉันจะทำให้ได้อะไรเงี้ยฉันจะไปถึงเป้าหมายให้ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกคนนึงก็คือลีกอนโนโอป้าของเรา <laughs> บ่รู้ว่าโอป้าเขา
ป้าน้อย
เออโอป้าไว้ก่อนก็คือ
เออ
เราไปชอบประโยคนึงของเขาในคลิปที่เขาบอกว่าอะโทมี่จะเป็นเครื่องมือ ช่วยให้ความฝันของเราสำเร็จ ก็รู้สึกว่าประโยคนี้ทัดใจค่ะ <laughs> อยากที่จะให้อะโทมี่เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ฝันสำเร็จเหมือนกันเราอยากให้เพื่อนๆเข้ามาลองนะคะเข้ามาลองสินค้าเซตนี้ก่อนก็ได้มาเปิดใจทำความสะอาดผิวหน้ากันก่อนค่ะจบเลย